พระอนาคามีบุคคลประเภทสุขวิปัสสกะนี้เมื่อท่านใกล้จะจุติ มัคคสิทธิญาณย่อมบังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยนำให้ท่านไปเกิดในพรหมโลกถึงแม้ว่าท่านจะถึงแก่มรณภาพลงโดยไม่ทันรู้ตัวเช่นขณะที่กำลังหลับอยู่ก็ดีหรือขณะที่กำลังกระทำกิจการใดๆเผลออยู่ก็ดีมีผู้มากระทำร้ายให้ถึงแก่มรณภาพลงไปทันทีทันใดโดยไม่ได้รู้ตัวเลยเช่นนี้มัคคสิทธิฌานก็ย่อมจะบังเกิดขึ้นแก่ท่านก่อนแล้วจึงจะจุติตราบใดที่มัคคสิทธิฌานยังไม่เกิดขึ้นแล้วพระอนาคามีบุคคลประเภทนี้จะไม่มีการจุติเลยเป็นอันขาดต่อเมื่อมัคคสิทธิฌานบังเกิดขึ้นแล้วท่านจึงจะจุติไปปฏิสนธิณพรหมโลกดังกล่าวนั้น และเมื่อท่านไปอุบัติเกิดในพรหมโลกแล้ว